สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้พามาชมกิจกรรมการ์ดของเกม Wuthering Waves กันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ของเกม Wuthering Waves ที่จะมีการแจก Echo ไปที่ ไอ ดี ของเราด้วยนะครับ แล้วก็มีการแจกรางวัลต่างๆ ถ้าเกิดเราเก็บจำนวนการ์ด Echo ได้จำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมี trick ในการรี ไอ ดี เพื่อหา Echo ระดับ สี่ ดาวกับ ห้า ดาวด้วยนะครับ มารับชมได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Wuthering Waves นะครับ ก็คือชื่อเว็บไซต์ wuthering waves dot kuro games dot com นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปทำกิจกรรมการ์ดได้ที่บริเวณด้านขวาล่างนะครับ จะมีแบนเนอร์ให้เรากดเข้าสู่กิจกรรมนะครับ จากนั้นก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกตรง Term Service แล้วก็ Privacy Policy ก่อนด้วยนะครับ จากนั้นระบบจะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เลือกให้ถูกต้องตามที่เราอยู่นะครับ เพราะว่าของรางวัลจะส่งไปใน ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือก Rover แล้วก็ Confirm ได้เลยนะครับ ส่วนในรอบนี้ผมจะเลือกเป็น Rover ตัวผู้ชายแล้วกันนะครับ จากนั้นตัวระบบจะพาเข้าไปสู่หน้า Summon Echo นะครับ ซึ่งมันจะมีหลายไอคอนมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละไอคอนนะครับ ตรงกลางจะเห็นว่ามีคำว่า remaining attempt อยู่นะครับ ก็คือตอนนี้เรามีสิทธิ์ในการสุ่ม Summon Echo เนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ แนะนำว่าให้กดสุ่มทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ จะเห็นว่าตรงขวาล่างเนี่ยจะมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราสุ่ม สิบ ครั้งเลยเนี่ยมันจะใช้แค่ เก้า attempt เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสุ่มทีละหนึ่งเนี่ยสุ่ม สิบ ครั้งก็คือใช้ทั้งหมด สิบ attempt นะครับ สุ่มแบบ สิบ ครั้งไปเลยจะคุ้มกว่านะครับ ซึ่งแต่ละคนพอล็อกอินเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ จะมีประมาณ สี่ attempt นะครับ เราสามารถหา หก attempt ได้จากการที่ไปกด pre-register ด้านขวาบนนะครับ ระบบก็จะโหลดไปหน้าโลโก้ Wuthering Waves นะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ จากนั้นเราก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับเข้าสู่กิจกรรมการ์ดนะครับ แล้วกด Enter เข้าไปใหม่นะครับ จะเห็นว่า Attempt ของผมมีทั้งหมด แปด ครั้งแล้วนะครับ เหลือแค่ สอง ครั้งเราจะสุ่มได้ทั้งหมด สิบ ใบแล้วนะครับ ซึ่งอีก สอง ครั้งเนี่ยเราสามารถหาได้จาก Mission นั่นเองนะครับ ให้เรากดไปที่ไอคอน Mission นะครับ แล้วก็จะเห็น Daily Mission กับ Special Mission อยู่นะครับ Daily Mission ก็คือ Quest รายวันนั่นเองนะครับ ส่วน Special Mission ก็คือทำครั้งเดียว แต่ว่าจะได้ Item จำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง Share Echo Gift เพื่อชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ แล้วก็ Follow Game Wuthering Waves ในแพลตฟอร์ม X YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ รวมถึง Join Discord ของ Wuthering Waves ด้วยนะครับ ซึ่งพอเราสุ่ม Summon Echo แล้วนะครับ ในหน้า Echo Gallery เนี่ยที่มีการล็อกอยู่เนี่ยมันก็จะปลดล็อกขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราปลดล็อกจำนวน Echo จำนวนเยอะขึ้นก็จะได้รางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นปลดล็อกหกประเภทจะได้ Astrite ห้าสิบ อันนะครับ หรือว่าปลดล็อกทั้งหมด สิบสอง ตัวก็จะได้ Advanced Resonance Potion แล้วก็ Advanced Energy Core นะครับ แล้วก็ สิบแปด ตัวเนี่ยจะได้ Astrite อีก ห้าสิบ อันนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับจะได้ Advanced Seal Tube แล้วก็ Shell Credit นะครับ และที่ สามสิบ ตัวจะได้เป็น Shell Credit อีก สามหมื่น นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มแบบ สิบ ครั้งกันนะครับ ผมเหลืออีก สอง ครั้งใช่ไหมฮะ ก็ไปทำ mission ในส่วนของการแชร์เว็บอีเวนต์นะครับ พอกดแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ item อีก สอง ครั้งนะครับ ก็จะเป็น สิบ ครั้งแล้วนะครับ ก็สามารถไปสุ่มแบบ สิบ ครั้งได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มแบบ สิบ ครั้งดูนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสุ่มแบบ สิบ ครั้งจะคุ้มกว่า เพราะมันใช้แค่ เก้า item นะครับ นี่ก็จะเป็น Echo ที่ผมได้นะครับ จะเห็นว่า remaining item เนี่ยเหลืออยู่ หนึ่ง ครั้งนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันใช้แค่ เก้า ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Echo แต่ละตัวจะมี tier กำกับอยู่นะครับ อย่างเช่น tier สีเขียว สีฟ้า สีม่วงนะครับ ซึ่งมันจะมี tier ที่สูงกว่าสีม่วงด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราสุ่ม Echo มาแล้วนะครับ ก็สามารถไปเช็คคุณสมบัติของ Echo แต่ละตัวได้ที่หน้า Backpack นะครับ ถ้าเราต้องการใช้ Echo ตัวนี้ตอนที่เกมเปิดนะครับ ก็ให้กดไปที่ Select บริเวณขวาล่างนะครับ มันจะเป็นการเลือก Echo ไปที่หน้าจอหลักของเรานะครับ เห็นไหมฮะ ตรงด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเห็นว่าผมได้เลือก Echo ตัวลิงสีขาวนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการ Echo ตัวนี้จริง ๆ แล้วนะครับ ก็ให้กดล็อกแล้วก็กด this is it ได้เลยนะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปรีบล็อกนะครับ ให้เราสุ่มหา Echo ระดับสูงๆได้ก่อนแล้วค่อยเลือกแล้วก็ค่อยล็อกนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการทำ quest Daily Mission หรือว่า Special Mission เพื่อแชร์ให้เพื่อนมาเล่นเกมเยอะๆนะครับ เราก็จะได้รางวัลเป็นสิทธิ์ในการสุ่ม Summon Echo ได้ต่อนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือถ้าเกิดเราสุ่มได้จำนวนประเภทของ Echo เยอะขึ้นก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่าง Daily Mission ที่เหลืออย่างเช่นการ send Echo Gift Card นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Backpack แล้วก็กดแชร์ Echo Gift Card ให้กับเพื่อนเราได้นะครับ ซึ่งระวังนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถกดแชร์ Gift Card ได้แค่ ห้า ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ โดย Gift Card หนึ่งอันเนี้สามารถส่งให้เพื่อนกดใช้ได้ทั้งหมด สิบ คนเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถไปกด Redeem Echo ตัวอื่นจากเพื่อนได้นะครับ โดยเราสามารถกด Redeem ได้แค่ ห้า ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ แนะนำว่าให้กด Redeem เฉพาะ Echo ที่เรายังไม่ได้หรือว่า Echo ระดับสูงๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งสิทธิ์ในการ Redeem Gift Card นี่นะครับจะรีเซ็ตทุกวันเวลาประมาณ สิบ โมงของประเทศไทยนะครับ ต่อมาเป็น trick ในการ re ไอ ดี นะครับ ให้เรากดปุ่ม Log Off ก่อนตรงบริเวณด้านซ้ายบนนะครับ มันจะกลับสู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงหน้าจอนะครับ มันจะทำการล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เลือกเป็นอีกอีเมลหนึ่งเพื่อที่ทำการ Summon Echo กันต่อนะครับ อย่าลืมติ๊กถูกตรง Term and Service แล้วก็ Policy ก่อนล็อกอินด้วยนะครับ จากนั้นก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก Lower แล้วก็ Confirm ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ มันจะมี item ให้เราก่อน สี่ ครั้งนะครับ item มี หก ครั้งได้จากการที่แชร์หน้าเว็บอีเวนต์นะครับ อันนี้ก็จะได้อีก สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ไปกด Pre-register นะครับ ก็จะได้อีก สี่ ครั้งเป็นทั้งหมด สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าโลโก้ Wuthering Waves นะครับ แล้วก็ทำการ Pre-register ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าหน้ากิจกรรมใหม่นะครับ แล้วก็ทำการสุ่ม Summon Echo อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ จะเห็นว่าในรอบนี้ผมได้ tier สีม่วง สอง ตัวนะครับ ถ้าเกิดไม่พอใจก็ให้ re ไอ ดี ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกอินใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเรา Summon Echo ได้ระดับ tier สูงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ จะเห็นว่ารอบนี้ผมสุ่ม Echo ได้ สอง ตัวที่มีขอบมีแสงนั่นเองนะครับ โดยตัว Echo tier สูงตรงขอบการ์ดจะเป็นสีทองนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าถ้าเกิดอยากได้ Echo เอาไปส่งทางจดหมายเนี่ยก็ควรเป็น Echo tier สูงๆนะครับ อย่างเช่นตัวพวกนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นกิจกรรมสะสมการ์ด Echo ของเกม Wuthering Waves นะครับ ก็สามารถไปร่วมเล่นกันได้ที่เว็บไซต์ wuthering waves dot kuro game dot com นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ